ชยิกาชุมชนที่มีความสามารถในการประชุมคนและการสื่อสารยังมีประสิทธิภาพชุมชนนี้ได้เห็นว่าการต่อยอดกลไกปราบสแกมเมอร์จากรัฐบาลแพทองธารอาจเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทั้งในประเทศและต่างประเทศชยิกาอนุภาจันทร์ผู้เชื่อมต่อกับการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปราม3แอร์ กมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและ ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาล ลกหยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับ ชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงคอว หามหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อ จัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อมกับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ระดับชาติด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชยิกาอนุภาจันทร์พร้อม กับความรู้สึกถึงความหวังในการเห็นรัฐบาลขยับในการปราบปรามสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาและจัดประชุมนัดแรกเพื่อจัดทำยุทธ